เอาละครับผมสวัสดีผู้ชมครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Mario Maker 2 กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับด่านโชว์ 2.88% โอเค ผมจะต้องเก็บอัพไอ
お前はもう死んでいる。
โอ้ย รู้ชะตาเลยโดนดักหมดผมจะต้องเก็บอัพให้ได้7ตัวกูขึ้นมาวันนี้ปลอดภัยเลย โอเครอไปก่อนเจ้าเห็ดเอ้ยสมองแกน่ะไม่ทันฉันหรอกเรียบร้อยปั๊บ ปั๊บปั๊บ ได้อัพแล้ว1ตัว ไอ้เมื่อกี้เหมือนว่าจะมีปืนใหญ่ล่วงลงมา ได้อัพมาแล้ว1ตัวขึ้นไปด้านบนไม่มีอะไรนะขึ้นอีกรอบหนึ่ง น่าจะเป็นกลไกนะที่เขาเอาไว้วางดักผม เรียบร้อย โดนดักไหมเนี่ย ไม่โดนว่ะ เอ้าเฮ้ยผ่านเฉยลงเหรอฉันไม่เชื่อแกหรอก อ้าวถูกซะงั้น ทำไมคนสร้างด่านเขาใจดีจังเลยล่ะ เกือบแล้วอ่ะ เข้าไปตรงนี้ อ้าว อ้าว นะได้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เดินออกมาเดินออกมา ประมาณนี้เข้าตรงนี้ได้เหรอเชื่อก็เชื่อ มีอะไรไหม อ้าว มันกลับมาที่จุดเดิม โอเคท่อตรงนี้ไม่ต้องลงแล้วแล้วก็มาตรงนี้ เชื่อครับ ขอตรงนี้เสร็จแล้วรอมาไหมมาไหมมาสิ <laughs> เรียบร้อย อยู่ด้านบนเหรออัพอันต่อไป อ้าวเฮ้ยขึ้น ลูกศรเขาไม่หลอกคนสร้างด่านนี้ใจดีฮะ อ๋อโอ้ยใจดีอยู่ <laughs> นึกว่าจะหลอก ไม่เป็นไรยอมโดนระเบิด แล้วก็ อ้าว เอา โอเคได้อัพมา5อันแล้วต่อมาคืออันนี้ ดาวสวย เดี๋ยวนะ อย่างนี้อ่ะ เฮ้ย เก็บหรือเปล่า เอ้ย ไม่มั่นใจไปเลยแล้วกัน เอ้า กระโดดข้ามมาเลยโอเคสวย พีสวิตตรงนี้เหยียบ อ่ะ เหยียบแล้วตายกระโดดข้ามมาตรงนี้เสร็จแล้วพีสวิตปล่อยไว้ข้ามมาอย่างนี้ มาตรงนี้เคลียร์ไปแล้วก็เคาะตรงนี้ อ้าว โอเค มาตรงนี้อ้าว เดี๋ยวพอผมได้ลิงเนี่ยผมปาระเบิดใช่ไหมเสร็จแล้วตอนที่เป็นเรืองแสงเนี่ยจะสามารถผ่านแผ่นดิสได้โอเคเรียบร้อย เรียกว่าใบเลื่อยดีกว่า ยิงต่อไปตรงนี้ตอนนี้ผมได้อัพมา5ตัวแล้ว6ตัวเรียบร้อย และ ไม่ใช่อันนี้เป็นดาว ได้ดาวแล้วโอเค พีสวิตตรงนี้ กระโดดข้ามไปอย่างนั้นแหละ เคลียร์ตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้รอ <laughs> เรียบร้อยโดนดักหรือเปล่าโดนดักแน่เลยกู โอเคนึกว่าจะไม่ผ่านซะแล้ว ใช้เวลาไป1นาที27วิเองเหรอเนี่ยโอเคสำหรับอันนี้จะเป็นด่านเพลง Undertale นะ เคลียร์ rate เยอะด่านนี้ไม่เคลียร์ rate เยอะไม่น่ายากนานี้ มันจะลึกลับจริงหรือเปล่า เคาะตรงนี้ เห็ดจะไปโผล่ด้านบน อ้าว โผล่ด้านล่างเฉยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมเคาะอันสุดท้ายนี่ ลองดิ ใจมันอยาก <laughs> ใจมันอยากรู้ไง เคาะแล้วจะเป็นไงเคาะอันนี้ อ้าว โอเคแล้วยังไงอะ แล้วนี่ผมลองทำไงอะ อ้าว โอเคถ้าเป็นเห็ดอันนี้มันสามารถดึงได้อยู่สำหรับอันนี้ลงมาตรงนี้อย่างนั้นเหรอ นั่งหรือเปล่า นั่งก็ไม่มีอะไรน่าจะเคาะก่อน เป็นอัพอีกแล้วเหรอน่าจะได้ดอกไม้ไฟ เอานี้ออก เสร็จแล้วอ๋อมาโผล่ตรงนี้กุญแจไม่มีอะไรมาตรงนี้ อ๋อได้ดอกไม้ไฟ เสร็จแล้วมาตรงนี้ปิ้วปิ้ว เคาะตรงนี้ สปริง ลิง โอเค เฮ้ยใช้ดาบลิงเนี่ยเก็บ item ได้คนสร้างด่านนี้เขาช่าง create จริงๆเลย ไปไหนแล้ววะ มาด้านบนเสร็จแล้วมาตรงนี้ อยู่ไหนอ๋ออยู่ด้านบน โอ <laughs> เคแล้วเอาประตูพอเข้าประตูเสร็จแล้วมาตรงนี้ ผมจะกลับร่างทุกครั้งเลยเพราะว่าผมโดนปลากระดูก อ๋อมีถั่วมาตรงนี้เสร็จแล้วน่าจะไปตรงนี้ แล้วโผล่ด้านบนจริงด้วยแล้วก็ เอากุญแจแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ปึ๊บเข้าไม่ได้โอเคเข้าตรงนี้ ผมจะเดินเองไม่ได้นะเว้ยเพราะว่าฉากมันตันจะต้องใช้ก้อนอิฐนั่นแหละดัน เรียบร้อยเอ้ยสนุกอยู่ ด่านนี้มันช่างลึกลับจริงๆเลย ด่านออกมาคือ speedrun 40 วินั่นเองเอาแล้วนะทุกคนเอ้ยทำไมมันวิ่งอืดๆวะ จับ ไหล่ผมไว้ให้ดีระวังร่วงล่ะ ปั๊บอ่ะ ขอโอกาสให้ผมแก้ตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะทุกคนยิงมาตรงนี้สวยขึ้นไปด้านบนเคาะโอเคเคาะตรงนี้ปึ๊บนะ ปล่อย40 วิแล้วไงวะ ฮะ จ้า <laughs> ตาลาย เรียบร้อยไม่ทันแล้วเอาใหม่ อ่ะ เด้งสปริงกลับมาอย่างนี้อย่างนี้เรียบร้อยตรงไหนวะแล้วก็โอ้โห เฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะอ้าว โอ้โหผมไม่ได้เคาะกอง เดี๋ยวเคาะให้โดนสวย ไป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  ชึบ เรียบร้อย โอ้เจ้าของด่านใจดีอ่ะให้เวลาทั้ง40สำหรับใครที่เกิดวันนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะขอให้ลุงเป็นนายกนานๆกูขอให้มึงล้มเหลว <laughs> ส่วนผมไม่ได้เกิดวันนี้กูเล่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันด่านเพลง เฮ้ ด่านนี้มี clear rate 88% ทุกคนลองเล่นกันเลย โอเคเข้าประตู ไม่ มันไม่ดักหรอกบอกแล้ว เพราะว่ามันมีจบแล้วเหรอ speedrun ลองดู60วิ โดด ผมชอบ speedrun แบบนี้มากกว่า speedrun ที่เป็นน้ำแข็งมันคุมยากอ่ะ โดดไป สปริงสวยกลับมาสปริงโดดสวยวิ่งไปดึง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 แล้วก็โดดโอเค แล้วก็โดด ไฟแล้วยังไง รู้นะว่าแกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกบอกเลยว่าอันนี้คือการเล่นรอบแรกนะเว้ยผมว่าเวลาดีแน่เลยน่าจะสถิติโลกอะเนี่ยเฮ้ย เรานี่มันช่างโม้จริงๆเลยบ้าผมมั่นใจตัวเองอยู่ ผมจะต้องได้สถิติโลกแน่นอนทุกคนนี่ผมไม่ตายจริงนะเนี่ยไป เหลืออีกประมาณ10จะได้หรือเปล่าเนี่ย15วิโอเคโดดไปอุ้ยเกือบ โดดโอเคดึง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 โอเค เรียบร้อยจะเริ่มก็ไลค์กดแชร์ให้ด้วยโอ้โห ไม่ได้สถิติโลกเหรอเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ